จ้า มื้อนี้ว่าสิบ่ปล่อยคลิป แต่ว่ามันก็เฮ็ดไว้ คำนวณไว้แต่เมื่อคืน ก็เลยสิมาปล่อยให้เอฟซีที่ติดตามช่องของย่าเนาะจ้ะ ย่าก็ยากบ่ทันได้แล้วงานอยู่ เพราะว่างานก็เหลือหลาย มันเฮ็ดบ่แล้ว มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยเลขฮานอยให้คือเก่า มีน้อยอย่างเดียวเนาะจ้ะ วันที่ 2 เนาะจ้ะ มื้อนี้ มื้อวันพระ วันศีลน้อย 7 ค่ำ ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางเลขฮานอยให้คือเก่าจ้ะ รู้สึกว่าสองมื้อที่ผ่านมาเลขบ่เข้า แต่ว่ามื้อนี้ย่าก็มาปล่อยคลิปให้เอฟซีพิจารณา ให้ติดตาม ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เพราะว่าตัวนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท ก็เป็นเพียงแนวทางจ้ะ มื้อนี้ย่าสิมาปล่อยเลขฮานอยให้มื้อนี้ ตัวเด่นสามตัวเด่นไปที่ 379 แล้วก็เด่นสองตัวเด่นไปที่ 60 70 แล้วก็ 73 ตัวรองตัวกันก็มีอยู่ 71 แล้วก็ 51 แล้วก็ 85 83 จ้ะ มื้อนี้ก็มาสายจักหน่อยจ้ะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ ถ้าผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมัก ย่าก็บ่ค่อยสำบายปานใด เมื่อวานก็โชคดีไป เลขรัฐบาลไทย ย่าก็มาซื้อเลขของปู่เพชรเพิ่นส่งมาให้ ก็ 79 ตัวตรง ก็ได้อยู่ประมาณ 500 พอสิได้ทำบุญ ก็สิได้ฟ้อนถวายองค์ปู่ธนมูลอยู่ ก็ของวดต่อไป งวดวันที่ 16 ก็ขอให้มันได้เฮงๆ ปังๆ คือเก่าค่ะ แต่ย่าก็บ่ได้ปล่อยให้เอฟซีมาซื้อเอาเจ้าของ ก็เลยได้อยู่ 500 คูณ 500 จ้า เอา ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ถือว่าสวัสดีจ้า